พื้นดวงของคนวันพฤหัสนะคะคุณเป็นคนที่บริวารเด่นเด่นเรื่องบริวารเกิดมาคือคุณจะเด่นเรื่องบริวารเด่นยังไงสมมตินะคะถ้าคุณจะรู้สึกแย่คุณจะรู้สึกแย่เพราะบริวารญาติพี่น้องอะไรแบบนี้ค่ะจะเกี่ยวข้องกับบริวารหมดเลยนะคะเพราะบริวารเด่นคนวันพฤหัสแต่ถ้าคุณ จะรวยจะดีจะมั่งจะมีจะสีจะสุขหรือจะอะไรก็ตามก็เกิดจากบริวารเช่นเดียวกันอาจจะเกิดจากพ่อแม่ให้ทรัพย์ให้มรดกอาจจะเกิดจากสามีให้เงินใช้ทุกเดือนอาจจะเกิดจากลูกดีให้เงินทุกเดือนหรืออาจจะเกิดจากอะไรเนี้ยค่ะคือเกี่ยวข้องกับบริวารคนวันพฤหัสนะคะบริวารน,นำทรัพย์ค่ะคนวันพฤหัสแต่อย่างที่บอกพอตกบริวารมันไม่ใช่แค่บริวารด้านดีไงมันก็จะมีบริวารในด้านแย่ด้วยอย่างเช่นคุณจะทุกข์เกี่ยวกับเรื่องของบริวารค่ะ คุณจะเอ้ยทำไมตั้งแต่ฉันเกิดมาจนถึงทุกวันนี้มันมีแต่เรื่องปวดหัวจะเกิดเรื่องบริวารวะเรื่องลูกน้องเรื่องสามีเรื่องพ่อแม่เรื่องลูกอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าคนวันพฤหัสด,ดวงจะเกี่ยวพันกับบริวารน,นะคะทีนี้เลขที่คนวันพฤหัสไม่ควรใช้เลขเดียวเลยค่ะเลขเจ็ดคุณเลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะคะเลี่ยงเลขเจ็ดเลยโอเคนะคะแต่เลขที่คุณควรใช้คือหนึ่งสองและหกหนึ่งสองและหก ะะจะเลือกใช้เลขอะไรก็ได้อครูแล้วเอาเลขไปใช้ทําอะไรวันหนึ่งเขาจะมีเลขให้คุณเลือกวันหนึ่งมันจะมีบางอย่างที่ต้องให้คุณเลือกเอ้ยอะจะซื้อรถเคันอุ้ยไม่เอาดีกว่าเขาบอกว่าการซื้อรถ7คันเลขเจไม่ดีกับฉันฉันซื้อคันเดียวอย่างี้ยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีหลายๆอย่างมาให้คุณเลือกมาให้คุณคิดหรือเฮ้ยวันนี้ฉันจะทําบุญ ลงไทยด้วยหนึ่ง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 เฮ้ยร้อยสิบเอ็ดบาทหรือทำบุญร้อยยี่สิบหกบาททุกเดือนอย่างเงี้ยค่ะนั่นแสดงว่าเลขอะค่ะเลขที่มันเป็นมงคลมันอยู่กับคุณตลอดอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจเนาะแต่ห้ามมีเลขที่ไม่ถูกโฉลกอย่างเช่นห้ามเจ็ดสิบหกนะเจ็ดเลขไม่ดีไม่ใช้แบบเนี้ยนะคะนี่แหละเป็นการเอาตัวเลขมาใช้ให้ถูกต้องสมมติว่าคุณมีบ้านเลขที่เจ็ด หรือโอ้โหชีวิตหนูเกี่ยวพันกับเตลอดเลยทั้งๆที่คนวันพระเอหัดห้ามเกี่ยวข้องกับ7สิ่งที่จะช่วยคุณได้ปัดเป่าได้เป็นรูปหนูแต่ต้องมีคลิปทองนะคะหรือที่เขาเรียกว่าหนูมุสิกะเป็นหนูของอุปพิคเนตหรือเปล่าถ้ากูจาไม่ผิดนะคะถ้าจําผิดก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าไม่ได้เคยลึกซึ้งนะคะหนูมุสิกะแต่ไม่ต้องเรียกยากหรอกคะ่ะ เรียกว่าหนูคลิปทองคู่ก็พอขายอยู่ที่ร้านขายสังฆทานร้านขายของจุกจิอัง,ง่ายสุดช้อปปี้ลาซาด้ค่ะคู่ละ9บาทคู่ละ99บาทมีหมดเลยค่ะคู่เล็กๆค่ะเอามาพกเอามาไว้นะคะมันจะมีคลิปเงินกับคลิปทองเลือกหนูคลิปทองนะคะ1คู่โอเคนะคะ